สวัสดีครับ ผมนายบอยโอมนอตจาก Channel Review and Guide นะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยนะ ผมไม่ได้มาไกด์แนะนำวิธีการเล่นเกมหรือรีวิวเกมใดๆนะครับ แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆไปสู่โลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพื่อไปรับผลตอบแทนสุดกาวนะครับใน chain Cronos นะ โดยคลิปนี้จะแนะนำวิธี bridge เหรียญจาก chain Binance นะครับไป chain Cronos นะครับ อ๋อก็มีคำเตือนนิดนึงนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมต้องเป็น chain Cronos นะครับ Cronos เนี่ยจะมีแพลตฟอร์ม 2 แพลตฟอร์มที่ผมเจอตอนนี้ที่มีผลตอบแทนสุดกาวนะครับ อันแรกก็คือแพลตฟอร์ม vvs นะครับ vvs.finance นะครับ มีตัวหนึ่งที่ให้ผลตอบแทน 2,000% นะ ในขณะที่ Stablecoin ก็ให้ผลตอบแทน 53.56% นะครับ อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือ cronaswap.org นะครับ อันนี้ให้ผลตอบแทน 1,000% นะครับ ส่วน Stablecoin เนี่ยจะให้ผลตอบแทนดีกว่าอันเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่ 60.55% นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าทั้ง 2 แพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนะครับ และผมยังไม่ได้research ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเนี่ยมาดีมากพอนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ แพลตฟอร์มของ vvs เนี่ยจะมี TVL นะครับ เยอะกว่า Cronaswap นะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ คือผลตอบแทนของทั้ง 2 แพลตฟอร์มเนี้ยให้เป็นเหรียญของตัวเองนะครับ ซึ่งก็มีความเสี่ยงในเรื่องราคาของผลตอบแทนที่ได้นะครับ แม้ว่าเราจะฝากเหรียญเป็น stable coin ก็ตามนะครับสำหรับอย่างแรกที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ ก็คือกระเป๋าใบนี้นะครับ กระเป๋า MetaMask นะครับ แล้วก็มีเหรียญหรือมีเงินอยู่ใน Binance Smart Chain นะครับ หรือว่า chain ที่เราต้องการจะ bridge ไป chain Cronos นะครับ อย่างที่2นะครับ ให้เพื่อนๆ search คำว่า Cronos Chain ID นะครับ แล้วก็เข้าอันแรกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ เพื่อก๊อปพวกนี้เข้าไปใส่ในกระเป๋า MetaMask นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดที่กระเป๋า MetaMask นะครับ แล้วก็เลือกกำหนดค่า RPC เองนะครับ และเพื่อนๆก็ก๊อปพวก Network Name New RPC URL มานะครับ Chain ID พวกนี้มาให้หมดนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ให้เข้ามาที่ app.elk.finance นะครับ แล้วก็เลือกเงินที่เราต้องการจะโอนไปนะครับ อย่างสมมุติของผมเนี่ยจะต้องการจะโอน BUSD ไป 100 เหรียญนะครับ ผมจะเปลี่ยน BUSD ของผมเนี่ยนะครับ ให้เป็นเงิน ELK นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็กด swap เลยครับ ตอนนี้สังเกตว่าผมยังอยู่ที่ Binance Smart Chain นะครับ โอเค แล้วผมก็กด swap เลยนะครับ แล้วก็ confirm swap ไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะให้กดยืนยันในกระเป๋า metamask นะครับ โอเคก็ยืนยันไปนะครับ นี้ถ้าไม่อยาก add เหรียญนี้ก็กด add นะครับ ก็เพิ่มโทเค็นไปได้นะครับ ก็กดปิดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มีเหรียญ ELK 35 เหรียญแล้วนะครับ ทีนี้เราจะโอน ELK ไป Chain Cronos นะครับ ให้เราคลิกแท็บตรงนี้นะครับ ELK Net นะครับ โอเค กด Max นะครับ แล้วก็กดเลือก Chain นะครับ เป็น Chain Cronos นะ แล้วก็ติ๊กตรง swap ELK for gas นะครับ 1 ELK for gas นะครับ โดยมันจะตัดเงินเรานะครับ 1 ELK เป็นค่าแก๊สนะ ทีนี้มันจะโอนจากกระเป๋าเลขเดียวกันนะครับ เลขตัวนี้นะครับ ไปกระเป๋าเลขเดียวกันที่อยู่ใน chain Cronos นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กด transfer เลยนะครับ ถ้าเลือกถูกแล้วนะครับ เลือก Cronos นะ แล้วก็ transfer เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ มันก็จะเสียค่าแก๊สเป็น bnb นิดนึงนะครับ ก็กดไปนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเค พอโอนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เปลี่ยนจาก Binance Smart Chain นะครับ มาเป็น Cronos นะครับ Chain Cronos นะ Cronos Mainnet นะ ปุ๊บ ไอเหรียญที่เราโอนมาเมื่อกี้มันก็จะมาอยู่ใน Chain Cronos นะครับ เดี๋ยว refresh นิดนึงนะ อ้าวยังไม่มา มาละ 34 ELK นะครับ ทีนี้พอเราได้ 34 ELK แล้วเราจะเปลี่ยนตรง ELK เนี่ยนะครับ เป็น CRO นะ มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ swap นะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนนะครับ ELK นะครับ แล้วก็เลือก CRO นะครับ ก็เลือก Max ไปเลยนะครับ เพราะเราจะไม่ใช้ ELK แล้วนะครับ เราจะใช้เหรียญ CRO แทนนะครับ เพื่อใช้เป็นค่าแก๊สของ chain นี้นะ ตอนนี้เราอยู่ Cronos นะ แล้วเราก็กด swap เลยครับ เรียง กด confirm ครับ แล้วก็มันก็จะเสียค่าแก๊สนะครับ 1 CRO นะครับ เป็นค่าทำธุรกรรมเนาะ แล้วก็กดยืนยันมาเลยนะครับ กด add CRO to MetaMask ก็ได้นะครับ มันจะเห็นเหรียญ CRO นะ ก็ปิดไปนะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเหรียญน่าจะมาแล้ว เป็น 209.4 CRO นะครับ เดิมผมมีติดอยู่นิดนึงนะ มันก็เลยเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ทีนี้ก็ไปดูแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆชอบกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ vvs นะครับ ก็ไปที่ vvs นะครับ ถ้าชอบ Corona Swap นะครับ ก็ไป Corona Swap นะครับ แต่ในๆผมจะทำให้เพื่อนๆดูแล้วผมก็ไปอันที่กาวสุดเลยละกันก็คือ vvs usdc นะครับ คือตัวนี้นะครับ vvs นี่ก็คือเหรียญของแพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งการที่เราเอาไปอยู่ในฟาร์มไปฟาร์มในแพลตฟอร์มเนี้ยเราจะได้เหรียญ vvs เป็นค่าตอบแทนนะครับ ส่วน usdc นี่ก็เป็น stable coin นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกเลยนะครับ เข้าไปกด enable ก่อนนะครับ โอเค ก็เสียค่าแก๊สอีกทีนึงนะครับ ผมเลือกอันที่กาวสุดนะ ถ้าใครอยากจะ safe หน่อยก็ขอให้เลือก stable coin แล้วกันนะครับ หรืออันนี้ก็ได้นะครับ stable coin ที่ให้ APR มากกว่านะ โอเค เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้ว ก่อนที่เราจะไป stake LP นี้ได้เราต้องมีคู่เหรียญนี้ก่อนนะครับ เราก็ไปที่ Trade นะครับ แล้วก็เลือก swap นะครับ เราก็เลือกเหรียญ CRO เรานะครับ แล้วก็เลือกเป็น vvs นะครับ แต่เราต้องแบ่งครึ่งนะครับ สมมุติเรามี 209เนี่ยครับเราต้องแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็น vvs อีกครึ่งหนึ่งเป็นอะไรนะ usdc นะครับ ผมก็จะใช้ 100 CRO นะ เอา100แล้วกัน ที่เหลือผมจะไว้เป็นค่าแก๊สนะครับ แล้วก็กด swap เลยนะครับ โอเค กด confirm นะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ โอเคนะครับ มันก็กำลังทำธุรกรรมอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคได้แล้วนะครับ อีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวนะ ดูแป๊บหนึ่งจำไม่ได้ อีกเหรียญหนึ่งเป็น usdc นะครับ เราก็จะ swap CRO นะ100นะครับ เหลือ 8 CRO เป็นค่าแก๊สนะครับ usdc นะครับ ก็พิมพ์ไปปึ๊บ โอเค แล้วเราก็กด swap เลยนะครับ เราก็แลก CRO เกือบทั้งหมดเนี่ยให้เป็นคู่เหรียญนี้นะ ส่วนที่เหลือไว้นิดนึงก็เพื่อจ่ายค่าแก๊สนะครับ แล้วก็กด swap เลยนะ ปรับเข้าให้นะครับ แล้วก็กดคลิกรัวๆนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็จะมีคู่เหรียญนี้แล้วนะครับ ก็ดูในกระเป๋าแล้วนะ ตอนนี้เราจะมีเหรียญ CRO เหลือ 7 เหรียญนะ แล้วก็อ้าวผมยังไม่ได้แอดนะช่างมันละ ดูในนี้ก็ได้ เรามี vvs เนี่ย 400,000 นะครับ แล้วก็ usdc เนี่ย 55 นะ ต่อมาให้เรากลับไปที่หน้าของฟาร์มนะครับ แล้วก็เลือกคู่เหรียญนี้นะครับ ที่เราต้องการ stake นะครับ ก็คือกดนี่เลยนะครับ แล้วเราก็ต้องไปทำ LP คู่ของคู่เหรียญนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้นะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดนานจัง โอเค ทีนี้ก็เลือกนะครับ เลือก Max สักตัวก็ได้นะครับ ถ้ากด Max USDC อันนี้จะ 46 ผมต้องกด Max VVS นะครับ มันจะเหลือเศษฝั่ง USDC นะ แล้วก็กด Enable ทั้ง 2 อันนะครับ กด Enable อันนี้ก่อนนะครับ Enable USDC นะ ก็กดยืนยันไป แล้วก็รอให้มันเสร็จนะครับ โอเค แล้วผมก็ Enable VVS ต่อนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันก็จะเสียค่าแก๊สอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ โอเค แล้วก็กด supply ไปนะครับ เราก็จะได้คู่ LP คู่เหรียญนี้นะครับ โอเคครับ กด confirm supply ไปก็เสียค่าแก๊สอีกแล้วนะครับ 1.27 CRO นะ ตอนนี้เราเหลือ CRO เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาหน้าเมื่อกี้นะครับ กด refresh ทีหนึ่งก็ได้นะครับ ไปดูตรง vvs usdc ของเรานะ ทีนี้ก็ไปกดที่ stake LP นะครับ เราจะมีคู่เหรียญ vvs usdc LP แล้วนะ 0.00015 เนี่ย 29 นะครับ กด max แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะให้ ROI นะครับ Return on Invest เนี่ย ถ้า 1 วันเนี่ยครับ จะให้ 6.19 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 5.62% นะครับ 7 วันเนี่ยจะให้ 51 เหรียญนะครับ 46.59% นะครับ ถ้า 1 ปีล่ะครับ 1 ปีเนี่ยมันกาวมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วผลตอบแทนเนี่ยไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าคนที่เอาเงินเข้ามาเนี่ยจะน้อยลงเรื่อยๆนะ แล้วก็เหรียญเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ราคาดีขนาดเนี้ยเหรียญ VVS ที่เราจะได้นะครับ มันก็จะไม่กาวขนาดนี้นะครับ แต่อันเนี้ยผมลองให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆพอใจก็กด confirm เลยนะครับ แต่ผมมีอะไรที่ดีกว่านั้นนะครับ ให้ไปที่ autofarm.network นะครับ มาที่ตรง Chain Cronos นะครับ โอเค autofarm เนี่ยก็จะคล้ายๆฟาร์มเมื่อกี้แหละครับ ให้ผลตอบแทนเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ autofarm เนี่ยจะเอา VVS ที่เราได้แต่ละวันเนี่ยไปทบต้นด้วยนะครับ แทนที่ว่าเราจะฝากในแพลตฟอร์ม vvs นะครับ ให้เรามาฝากใน autofarm แทนนะครับ ซึ่งผมจะเลือกอันนี้นะครับ ซึ่งผมมีคู่ LP อยู่แล้วนะ ผมก็เลือกใน autofarm นะครับ แล้วก็กด Max เลยนะครับ แล้วก็กด Approve ใน autofarm นะ autofarm.network นะครับ อยู่ใน chain Cronos นะครับ อันนี้เราทำใน chain Cronos นะ ก็ approve เลยนะครับ ก็คือแทนที่ว่าเราจะได้เหรียญ vvs เป็นวันๆ มันจะเอา vvs ที่เราได้ไปขาย แล้วก็มาซื้อคู่ LP เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทบต้นไปเรื่อยๆนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราไม่ต้องไปกดเคลม ถ้าพึงพอใจแล้วก็กด Max นะครับ แล้วก็ Deposit ไปนะครับ มันก็จะฝากคู่ LP เมื่อกี้ในแพลตฟอร์ม vvs นะครับ แต่ให้ Auto Farm เนี่ยเป็นคน Compound Interest หรือว่าเป็นคน Harvest แล้วก็ทบต้นให้เรานะครับ ซึ่งจะมีการเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ ก็กด Deposit เลยนะครับ ถ้าพอใจก็กดยืนยัน แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคผมก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปอยู่ใน autofarm แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่าที่ผมฝากไปมันดียังไงหรือมันไม่ดียังไงนะครับ อันนี้มาดูที่ Chain Cronos นะครับ ตอนนี้ผมมี2 Asset นะครับ ผมฝากเล่นไปอันนึงนะครับ เหรียญ CRO กับเหรียญ Bitcoin นะครับ WBTC นะครับ ส่วนเมื่อกี้ผมฝากไป 100 USD โดยประมาณนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Review and Guide นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมากเลยครับ ขอบคุณครับ